เพราะว่าเมื่อกี้เปิดประตูแล้วมันก็มารอหน้าห้องเลย เล่นให้เขาเหนื่อยเราค่อยไปอาบน้ำเดี๋ยวเราก็เหนื่อยตาม เดี๋ยวหัวดันน้อง เดี๋ยวเอา
ถ่ายซีรีส์เนี่ยติดต่อกันประมาณ2 อาทิตย์เลย แล้วรู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วโทรมมากๆ เห็นอย่างเงี้ยมันร้อนข้างใน แต่หน้าเราแค่ไม่แดงเฉยๆแต่ถ้าร้อนข้างนอกเนี่ยก็จะอุ๊ยเขินแหละ
Good morning ทุกคน วันนี้นะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็ผมไม่ได้ไปทำงานนะวันนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตชีวิตที่ผ่านมา คือที่ผ่านมาเนี่ยผมถ่ายซีรีส์แบบ ทำงาน7 วันอะ แล้วก็ตื่นแบบว่า ตื่นตี 5แล้วกอง4 ทุ่ม กว่าจะได้นอนก็5 ทุ่มเที่ยงคืน มันใช้ชีวิตวนลูปเงี้ยก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลย เป็นหวัดนิดนึงด้วย แต่ตอนนี้นะครับเราปิดกล้องไปหนึ่งเรื่องแล้ว ก็คือ The Rebound ซีรีส์เกมนี้เพื่อนาย มีแฟนคลับไปกันเยอะมากๆเลยตื่นมาก็ไม่มีอะไรครับ นอนต่อ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของผม ไม่ได้นอนตื่นสายตั้งหลายวัน เดี๋ยวผมจะ พามาดูน้องแมว ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับน้อง ฮิมหมีก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เปิดประตูแล้วมันก็มารอหน้าห้องเลย แล้วแม่มันก็อยู่ตรงนี้โดดไปกินอาหารแล้ว ตื่นมาควาจองก็จะกินอย่างนี้เลย อาหารนะครับไว้ให้เป็นบุฟเฟ่ต์ไปเลย ก็คืออยากกินตอนไหนก็แค่ลงมากิน เสียบไหมควาจอง ดูมันมอง ไอแมวเสียบ สวัสดี Good morning Good morning มนุษย์ทุกคน ตัวเดียววันเดียวเล่นวันเดียวรู้คาบไปแล้ว คาบไม้ตัวแมวไปแล้ว แล้วดูแม่มัน แม่มันก็นอน ชอบเล่นไม้ตบแมวมาก ดู เฮึบจึ๊บจึ๊บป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 ึ๊บ มาดิมาดิเออ ปึ๊บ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 เล่นให้เขาเหนื่อยเราค่อยไปอาบน้ำเดี๋ยวเราก็เหนื่อยตาม เหนื่อยไหมคะ เอา ขนไก่หลุดแล้ว นี่สองแม่ลูกหน้าตาเหมือนกันเด้โอ้โหแม่รับเล็บรับเล็บ จบแล้วทำไมต้องทำหน้าตาอย่างนั้นด้วยฟซอง คิดว่าตัวเองเป็นเขี้ยวกุดเหรอ ถึงหน้าหนูจะดำ แต่ใจก็ไม่ดำนะคะ โอ้โหแย่งกันกินนะเดี๋ยวหัวดันน้อง เดี๋ยวเอา แย่งกันกินแล้วมันอร่อยใช่ไหมลูก
สวัสดีครับผมนะครับก็อยู่ที่กังนัมคลินิกนะครับตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมอะทำงานหนักมากก็คือตื่นเช้าทุกวันแล้วก็นอนดึกทุกวันเลยก็คือถ่ายซีรีส์เนี่ยติดต่อกันประมาณ2อาทิตย์เลยแล้วรู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วโทรมมากๆและในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาทำหน้าที่กังนัมคลินิกนะครับผมเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำโปรแกรมอะไรบ้างครับไปครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยมาทำตัว picoway ไปแล้วแล้วรู้สึกติดใจก็เลยมาทำรอบที่2เพราะว่าทำไปเนี่ยครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ารูขุมขนหรือว่าพวกรอยดำรอยแดงเนี่ยก็จางลงนะครับแล้วก็เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้นครับและวันนี้เนี่ยเราจะมาทำซ้ำรอบ2กันครับ สวัสดีครับคุณหมอครับคือผมอยากรู้ว่าตัว
สวัสดีครับ
picoway เนี่ยมันคือยังไงบ้างครับมันมีนวัตกรรมอะไรยังไงบ้าง
ต้องบอกก่อนว่า picoway เนี่ยมันเป็นชื่อเหมือนยี่ห้อนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วตัวเครื่องมันจะชื่อเป็นตัว picosecond laser ซึ่งตัวเลเซอร์เนี้ยมันเป็นเลเซอร์ที่ยิงด้วยพลังงานที่ค่อนข้างเร็วเป็นหน่วย picosecond มันก็เลยทำให้ยิงพลังงานได้ค่อนข้างละเอียด
อืม
ก็เลยจะใช้ในการยิงพวกเม็ดสีที่มีขนาดเล็กมากที่อยู่ตามใบหน้าเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิงพวกเหมือนรอยสักพวกเนี้ยครับ
ครับผม อ่า
มันสามารถลบได้ทั้งรอยสักรอยดำพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดจะใช้พวกรอยแผลเป็นหลุมสิวรูขุมขนเนี่ยก็จะใช้อีกหัวหนึ่งซึ่งเป็นของเครื่อง Pico เหมือนกัน
อืม
คือมันจะใช้แค่คนละหัวครับหัวหนึ่งจะยิงเม็ดสีอีกหัวหนึ่งก็คือใช้เหมือนประมาณว่าปรับสภาพผิว
ค่ะ ครับผมแล้วอย่างแบบของผมเนี่ยแบบกังวลเรื่องรูขุมขนอะไรเงี้ยเราต้องยิงประมาณกี่รอบครับถึงจะแบบเห็นผลขึ้นมาเลย
อืม ยิงหนึ่งครั้งอ่ะก็จะดีขึ้นทุกๆครั้งแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากให้ดีดีมาก
ครับผม ดีแบบหายเลยแบบดูเห็นได้น้อยมากอะไรเงี้ยฮะ
เห็นได้น้อยมากอ่ะปกติก็จะแนะนำสักประมาณ5-10 ครั้งแล้วแต่ความมากน้อยของแต่ละคน
โห ครับผม
อย่างอันเนี้ยถือว่าไม่ได้แย่มากหมายถึงว่าจริงๆถือว่าค่อนข้างดีเลยรูขุมขนน้อยอะครับ
อืม ครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาทำที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วชอบมากๆแต่ว่าพอยิงไปเนี่ยรู้สึกไม่เจ็บเลยพอทำไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหน้าก็ใสขึ้น
ก็
ครับรูขุมขนก็ตื้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยิ่งเราทำต่อเนื่องมันก็จะยิ่งเห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
ครับผม แบบเดือนหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้ครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับปกติก็คือทำหนึ่งครั้งแล้วก็เว้นระยะสักประมาณ1 เดือน
อ่า
เพื่อให้หน้าเราได้พักด้วยครับ
ครับผมโอเควันนี้ผมก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
อืม ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณหมอครับครับทุกคนน่าจะรู้ข้อดีของ picoway แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแปะยาชากันเลยครับไป ขออนุญาตครับ ก่อนที่เราจะแปะยาชานะครับเราก็ต้องคลีนหน้าก่อนทำความสะอาดหน้านะครับ คราวที่แล้วในที่ทำไปไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เลยรู้สึกว่ายาชาเนี่ยออกฤทธิ์ดีมากๆตอนยิงเนี่ยเสียงมันออกจะดูดังหน่อยแต่ว่าตอนความรู้สึกเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากแบบว่าไม่ได้เจ็บเลยโอเคครับ
ขออนุญาตคลีนหน้า เย็นนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ นี่เรากำลังทายาชากันอยู่นะครับก็เราจะทาทั่วหน้าเลย เพราะว่าเราจะยิงทั่วหน้ามันก็จะรู้สึกแบบว่าเย็นๆนิดนึงมีคนแบบว่าที่มาทำเราไม่แปะยาชามีไหมครับ
มีบ้างค่ะ
มีบ้างครับ
ค่ะ เหมือนเขา ชินความชิน
โอ้โห ตอนนี้นะครับเราก็แปะยาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องรอประมาณ30นาทีนะครับแล้วเราก็จะไปยิงเลเซอร์กันนะครับ picoway นะครับเป็นนวัตกรรมเลเซอร์ใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาเลยนะครับมีมูลค่า 13 ล้านบาทนะครับนอกจากนี้ตัวเครื่อง picoway ตัวนี้เนี่ยยังช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนนะครับซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพทำให้ผิวเรียบเนียนลดรอยช่วยกระตุ้นหลุมสิวให้ตื้นขึ้นและยังทำให้หน้าใสเปล่งปลั่งด้วยครับข้อดีของ picoway เนี่ยที่เครื่อง Pico อื่นทำไม่ได้ก็คือเลเซอร์ลงสู่ผิวระยะเวลาที่สั้นที่สุดแสงเลเซอร์เนี่ยไม่เปลี่ยนเป็นความร้อนทำให้พลังงานเนี่ยน้อยมากๆครับส่งผลให้เจ็บน้อยที่สุดเลยแผลเล็กมากๆจึงไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้นนานเลยครับที่สำคัญคือทำแล้วหน้าไม่แดงเป็นลูกตำลึงถ้าแดงเป็นลูกตำลึงเนี่ยมันจะส่งผลให้หน้าเราดำไม่ก็อาจจะเป็นกระหรือเกิดข้อแทรกซ้อนได้ง่ายครับผมที่ผ่านมาเนี่ย picoway ยังได้รับรางวัล The World Best Picosecond Award นะครับซึ่งจากการเทียบของเครื่องเลเซอร์ Pico อื่นๆทั่วโลกเลยบอกเลยครับว่าที่นี่เนี่ยปังจริง
เจ็บไหมครับ
ไม่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยิงเลเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณหมอครับหลังจากที่เรายิงเลเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยเราต้องดูแลรักษายังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือวันแรกเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงการล้างหน้าแต่งหน้าไปก่อนก็คือเช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือไปก่อนนะครับในช่วงวันแรกหลังจากนั้นแล้วก็สามารถแต่งหน้าทำตัวได้ตามปกติครับเพียงแต่ว่าต้องทากันแดดเยอะๆพยายามหลบแดดให้ดีสักประมาณ2สัปดาห์ครับเพราะว่าตัว
อ่า ครับผม อืม
Pico เนี่ยมันไปยิงเม็ดสีของเราทีเนี้ยถ้าเกิดระหว่างเนี้ยเราไปโดนแดดเนี่ยร่างกายเราก็จะสร้างเม็ดสีขึ้นมาใหม่
ครับ
เราถึงต้องพยายามหลบแดดเยอะๆ
ได้เลยครับคุณหมอครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม เราทำเสร็จไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนะครับว่าทำแล้วหน้าใสขึ้นหรือว่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่ ทำเสร็จแล้วคุณหมอก็ให้น้ำแข็งมาประคบที่หน้าด้วยนะครับเพื่อแบบลดความร้อนเพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยมันร้อนข้างในแต่หน้าเราแค่ไม่แดงเฉยๆแต่ถ้าร้อนข้างนอกเนี่ยก็จะอุ๊ยเขินแหละ นี่นะครับก็เป็นหน้าหลังจากที่ผมเนี่ยทำตัว picoway ไปได้2 วันนะครับผมก็รู้สึกว่าพอทำแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยก็เนียนละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วพวกรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยก็ดูจางลงครับผมต้องบอกกันเลยว่าตัว picoway เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่รอยดำรอยแดงหรือว่ารูขุมขนอย่างเดียวยังช่วยเรื่องรอยแผลเป็นรอยแตกหรือว่าพวกรอยสักอะไรเงี้ยก็สามารถลบออกได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆครับทุกคน ตัว picoway เนี่ยพอทำแล้วเนี่ยแผลหายเร็วมากๆนะครับไม่ทิ้งรอยแผลเป็นด้วยนะครับทุกคนครับคุณหมอเนี่ยก็จะประเมินผิวเราว่าควรจะแบบยิงประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมก็คุณหมอก็จะประเมินตามความเหมาะสมของใบหน้าของแต่ละคนนะครับของผิวหน้าของแต่ละคนนะครับทุกคนครับที่กังนัมคลินิกเนี่ยทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกเคสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ picoway หรือว่าทุกๆเลเซอร์เลยเลเซอร์รูขุมขนเลเซอร์รอยดำรอยแดงแบบนี้นะครับทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกเคสครับและก่อนจะจากกันไปนะครับผมแฟรงค์มีโปรดีๆมาบอกทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยที่กังนัมคลินิกเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ picoway เนี่ยจากตอนแรกนะครับ 8,000 บาทนะครับตอนนี้ลดเหลือ 4,500 บาทนะครับทุกคนครับและยังไม่พอนะครับโปรสิทธิพิเศษอีกใครที่ทำครั้งแรกนะครับทุกคนครับฟังดีๆใครที่ทำครั้งแรกเนี่ยจะลดเหลือ 999 บาททุกคนและกติกาง่ายๆเลยคือแอดไลน์ไปที่กังนัมคลินิกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ1คนต่อ1สิทธิ์นะครับสามารถเนี่ยเข้าไปใช้บริการได้ทั้งหมด15 สาขานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนี่เลยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยถ้าใครอยากสวยอยากหล่อนะครับผมหรือว่าใครอยากดูแลตัวเองดูแลผิวหน้าให้ใสนะครับผม ก็สามารถเข้าไปใช้บริการที่กังนัมคลินิกได้นะครับ หรือว่าแฟนคลับคนไหนเนี่ยอยากเข้าไปใช้บริการอยู่แล้วก็ฝากด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยที่กังนัมคลินิกเนี่ยราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับทุกคนครับ และก่อนที่จะลาจากกันไปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง What the Frank ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ทุกคนอยากให้ผมไปทำอะไรต่อเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคน ไว้มาเจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบาย วันนี้ผมขอไปดูแลตัวเองก่อนนะครับ